ป๋าขา เออ เออ ทำพิธี Congrats ด้วยนะคะ
เอาไปแบบ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ไปค่ะ
เอาแบมแบมพูดถึง
วันนี้พี่ถามเลยผมจะตอบแล้ว
อ่าโอเค
<laughs>
อ่ะงั้นถามถึงงานวันนี้ก่อนเลย
ได้ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็ releasing party นะครับก็เอ่อจริงๆก็เตรียมแบบว่าหลายๆ detail ในวันนี้ครับผมก็คืออยากจัดให้สภาพแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยมันเอ่ออำนวยความสะดวกทุกคนมากที่สุดแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถ enjoy กันได้มากที่สุดนะครับผมก็ไหนๆเขาก็แบบว่ามาร่วมแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของในวันดีๆแบบนี้ของผมแล้วเนาะก็แบบอยากที่จะตอบแทนเขา
ถามถึงที่มาและแนวคิดของอัลบั้มนี้หน่อยแบบ
อืม <laughs> รอบที่แล้วพี่ถามผมตอบไม่ได้
<laughs>
<laughs> ก็ Hometown จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วครับผมที่อัลบั้มนี้ก็เตรียมมาประมาณปีครึ่งครับผมซึ่งเป็นอัลบั้มที่เตรียมนานที่สุดที่เคยเตรียมมาเลยครับผมแล้วก็เอ่อมันก็มีหลายๆ detail ที่ผมอยากที่จะแบบว่าที่ผมใส่ใจแล้วก็อยากให้มันออกมาดีอะครับผมแล้วก็อืมก็ถือว่าเป็นอัลบั้มเพื่อบ้านเกิดของเราทุกๆคนตรงนี้แล้วกัน
ใส่ความเป็นไทยไปมากน้อยขนาดไหนไปแบบสำหรับอัลบั้ม
อืม ก็คือผมรู้สึกว่าผมอยากใส่ความเป็นตัวเองซึ่งยังไงผมก็เป็นคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งผมอยากใส่ความที่มันเป็นความเป็นไทยที่คนไทยเขาเห็นจริงๆไม่ใช่ความเป็นไทยที่นักท่องเที่ยวเขาเห็นนะครับผม
อ่า อืม
คือผมก็ได้แบบไม่ได้เลือกที่จะไปแบบว่าทำอะไรในที่ที่แบบเอ่อมันดังในแบบว่าหมู่คนต่างชาติอยู่แล้วผมแค่จะเลือกไปที่ที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละ ไม่ว่าคนไทยคนไหนดูก็จะแบบอ๋ออันนี้แบบประเทศไทยอะไรประมาณนี้
อ่า แขกบางคนเมื่อกี้เขาบอกว่ายกระแสอ่ายกระดับ T-Pop บ้านเราขึ้นไปอีก
โอ้เป็นเกียรติขอบคุณมากผมได้ครับจริงๆผมก็มันมันก็เอ่อผมจริงๆผมก็อยากหาอะไรใหม่ๆทำด้วยแหละครับผมจริงๆก็เดี๋ยวนี้จริงๆ
อืม
T-pop แล้วก็ไม่ว่าจะแบบว่าเป็นแบบว่าอ่าหนังไทยหรือว่าดราม่าไทยยังไงมันก็แบบว่ามันตีตลาดโลกอยู่แล้วเนาะซึ่งผมก็แค่เอ่อไม่รู้ว่ามันจะใช้คำว่ายกระดับได้ไหมผมแค่ทำในหน้าที่ของผมแค่นั้น
อืม มันมีความยากระดับไหนสำหรับแบมแบมต้อง challenge ตัวเองขนาดไหน
อืม
สำหรับการทำอัลบั้มไทยแรกอัลบั้มแรกในชีวิต
ครับผมมัน challenge ที่เอ่อจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าแบบว่าคนไทยเนี่ยเขาฟังเพลงแบบไหนใช่ไหมครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาชอบดูอะไรยังไงการโปรโมตที่ประเทศไทยมันเป็นยังไงแล้วก็เอ่อแบบการที่ผมต้องร้องภาษาไทยเนี่ยคือเอ่อแบบโอเคถึงผมจะพูดไทยได้แต่ว่าการร้องไทยหรือเขียนเนื้อไทยอะมันมันยากนิดหนึ่งครับผมเพราะว่าแบบมันต้องร้องยังไงให้ดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็โชคดีก็มีหลายๆคนเข้ามาช่วยครับผมก็แบบเพื่อนผมไทแทนเงี้ยเข้ามาช่วยครับผมแล้วก็เอ่อพอผมไม่ค่อยรู้ว่าที่ไทยเขาทำยังไงเนี่ยผมก็เลย ลองจัดในวิธีที่เราคุ้นเคย ก็เลยเอา system ของ K-pop เนี่ยครับลองมาทำที่ประเทศไทยดู อยากรู้ว่าเขาจะรู้สึกแปลกใหม่หรือว่า enjoy กับอ่าหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ ความสนุกที่เราเอามาให้เขา
การเลือกศิลปิน
สำหรับแบมคำว่า T-pop อะมันมีความหมายยังไง
T-pop เหรอครับ T-pop ก็แปลว่า Thailand Pop ครับ
อืมแต่คือแบมเพิ่งเหมือนก้าวเข้ามาในการเป็น
อืม
T-pop อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อนี่ผมเพิ่งเดบิวต์ T-pop เหรอเนี่ย
ใช่ใช่เรา
ได้
อ้าวเหรอ
เป็นศิลปินใหม่ T-pop
ใช่อยู่เพิ่งยืนป๊อป
เป็นเออผมเป็นน้องใหม่เลยเหรอ
นะคะ เออ
ใช่
เป็นน้องใหม่ T-pop เราเป็นน้องใหม่ T-pop
เออ เอออาจจะ <laughs> ก็ก็ดีครับผม แต่ว่าไม่รู้สิผมว่าเดี๋ยวนี้มันโอเค T-pop K-pop ยังไงคือ
อืม
ผมรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นแค่music ครับผมคือทุกคนก็สามารถ
อืม
enjoy กับดนตรีได้มันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ ผมก็happy นะที่แบบว่าเห็นแบบว่า international แฟนคลับที่เขาแบบว่าเขามาฟังแล้วเขาพยายามร้องตามภาษาไทยเนี่ย
อ่า
อืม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 
แล้วเขาก็ร้องกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเออผมก็happy ที่แบบว่าได้เห็นภาพนั้นอะไรอย่างเงี้ย
การร่วมงานกับศิลปินทั้งสามคนเป็นไงบ้างที่เลือกมาทั้งเจฟทั้งไทม์ไทยทั้งยิง
อืมครับผม เอาจริงๆก็ทุกคนชิลครับผม happy มากๆครับผมคือผมรู้สึกดีที่แบบว่าแบบเราเราเริ่มต้นด้วยที่แบบว่าแบบเออพี่ลองมาทำกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วทุกคนก็แบบว่าให้ความร่วมมือแบบมากๆจริงๆเลยครับผมผมก็happy
เหตุผลที่เลือกสามคนนี้เพราะอะไรคะอย่างคนแรก
ผมรู้สึกว่า
ทำไทย
ทำไทยจริงๆถามคนเนี้ยเหตุผลอ่ะก็จะมี detail ที่ต่างกัน
เอ็มวี
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าผมรู้สึกว่าโอเคสามคนมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันครับ
พูดถึงนิชา
อืม
ผมจะมีเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวมาก และผมชอบที่เขาเป็น artist จริงๆครับผมคือแต่ว่าสิ่งหลักของเขาเนี่ยก็คือการร้องการเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมผมรู้สึกว่าเอ่อคือถ้าเกิดเราแต่งเพลงเองทำเพลงเองเราแบบว่าแบบกำกับมิวสิกวิดีโอเองอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันควรได้คนที่สามารถทำได้แบบเราเนี่ยมาร่วมงานกับเราครับผมผมก็เลยแบบคืออันพูดง่ายๆผมอยากผมอยากทำงานกับคนที่มีความสามารถแค่นั้น
อืม อืมแต่ทำทำไทยดูพิเศษนะคะเพราะเขาดูเป็นคนแรก
ดูอ่าเขากวนตีน แต่ผมรักเขามากไง
อ่า
เออ
เออคือผมรู้สึกว่ามัน <laughs> ก็ประมาณนั้นก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับผมมันก็อย่างนั้นจริงๆ
อ่า
ดูสนิทกันง่ายเนาะ
คือ คือรู้สึกเหมือนเป็นพี่น้องที่ห่างกันมานาน แล้วเพิ่งจะได้มาเจอกันประมาณนั้นนะครับผมก็เข้าขากันอยู่
อ่า
ถามถึงเพลง title หน่อย Wondering ได้นิชาได้นิชามาเป็นนางเอก
Wondering
เอ็ม วีด้วย
อ่าครับผมจริง Wondering ก็ผมว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่าอ่าแสดงถึงความเป็นผมได้จริง
คอนเสิร์ตเลย
ๆแบบที่แบบผมไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ แต่งตัวเยอะทำสีผมแบบ
อ่า
สีขาวสีแดงอีกแล้วอะครับผมผมรอบนี้ผมอยากแบบว่าเป็นตัวเองจริงๆ
อ่า
ไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่อ่าผมใส่เสื้ออะไร ผมทำผมสีไหน ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่
ความตัวเอง
ผมอย่างเดียวเลยจริงๆอะครับผมคือความเป็นผมจริงๆคือผมเอาทุกอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ครับ แต่ว่า <laughs> ทุก bling ทุกความเวอร์วังเนี่ยออกไปให้หมด
อ่
หมด
แล้วก็เป็นแค่
า
เหมือนเป็นวัยรุ่นไทยคนหนึ่งจริงๆ ที่ทุกคนสามารถแบบว่าเข้าถึงได้แล้วก็ relate ได้ครับผม แล้วก็อ่ะจริงๆได้ได้พี่นิชามาเนี่ยก็คือผมรู้สึกว่าเขาก็แบบว่าเอ่อทำให้มิวสิกวิดีโอของผมเนี่ยมัน complete ขึ้นมากจริงๆครับผมแล้วก็
นิชาแซวว่ามีคนอยากสิงร่างเขาเต็มไปหมด
โอ
เออสิงร่างนิ้ชากันทั้งประเทศแล้วเนี่ย
เอออยากเป็นนิชา
เออ
ยังไง
สู้ๆนะครับพี่นิชา
โอ้ย
ผมก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน
เอาอย่างนี้ ใจใจพวกพี่เตรียมใจยังไงก่อนดู เอ็มวีเออ
เดี๋ยวจะยังไงก่อนดู
เออ
โพแม่โพแฟนอย่างเงี้ยต้องเตรียมใจอะไร
ไม่
โพแม่โพแฟนโพพี่
อ่า อ่า
ทีมแฟนกับ
สาว
อ่า
ทีมแฟนกับทีมแม่ต้องยังไง
เออโอเคก็อยากจะบอกว่าเออผมก็ลองอะไรใหม่ๆครับผมผมรู้สึกว่าก็หลายๆคนบอกอยากเห็นผมแสดงไม่ใช่หรอ
อืม
เออ
อ๋อผมก็เริ่มจากอย่างนี้ก่อนแล้วถ้า
โอเค
เออ
ทุกคนโอเค มันก็อาจจะ lead ไปถึงซีรีส์หรือว่าละคร
เออ
อ๋อ
ก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ว่าก็ลองดูอันนี้ก่อนละกันครับผมแล้วก็เอ่อ
เออ
จริงๆผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันครับผม
หัวใจหัวหัวใจโพแม่โพแฟนจะแบบ
ยังไง
ไอ้นี่ไหมคะ
ก็ ก็คิดแล้วกันครับว่าโอเค ทุกคนเห็นผมตั้งแต่ผมอายุ สิบเจ็ด เนาะ
อ่า
อีก สอง ปีผม สามสิบ แล้ว แล้วผมก็ไม่อยากหยุดอยู่กับที่ ผมไม่อยากที่จะทำอะไรที่แบบว่า มันอยู่กับที่อ่ะผมรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะมีหลาย
เออ
ๆ เสียงเนาะแต่ว่า ทำไงได้อ่ะคือถ้าเกิดเราทำอะไรใหม่
อืม
ๆ มันก็จะมีเอ่อคนที่โอเคกับคนที่ไม่โอเค คนไปคนคนเก่าไปคนใหม่มาอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเอ่อถ้ามันเป็นทางที่ผมเลือกแล้ว ผมก็รู้สึกว่า ก็อยากให้มันมองเป็นแค่งานศิลปะเลย
อ่า
แสดงว่าอนุญาตให้กรีดได้เต็มที่
อนุญาตครับ แต่ผมก็ไม่รู้เขาจะคิดไงผมไปบังคับเขาไม่ได้นะ
เออ อ่ะแบบคอนเสิร์ตนิดนึง
อ่ะ
คอนเสิร์ตเลยเหรอ
คอนเสิร์ตเออ
เออ
อ่า
คอนเสิร์ตเลย
จะคอนเสิร์ตละ
คอนเสิร์ตแล้ว
โอเคได้ครับผม
ก็เนี่ย
ก็งานวัดใหญ่ๆ
เราจะได้เห็นอะไรบนเวที
งานวัดเลยเหรอ
เอ่อโอ้ คอนเสิร์ตเนี้ยก็มีหลายอย่างครับผมมีหลายอย่างเดี๋ยวผมบอกอีกทีได้ป่ะเดี๋ยวมันจะมีแถลงข่าวคอนเสิร์ตต่างหาก
อืม
อ๋อ
spoil นิดนึง spoil นิดนึง spoil นิด
spoil นิดนึง
สบายนิดนึง
นึงเออ spoil นิดนึง
อื
guest ยังไง
ม
งานยังไงอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่ spoil นี่เขาเรียกบอกเลย
อ่ะ
เอ่อนิดนึงเหรอครับผม โอเค รอบเนี้ย
อ้าว
จะมี คนมา เอ่อ จะมีคนที่ยิ่งใหญ่
อ่า
โอ้
มา
เฮ้ย
เอ่อตัดชุดให้ผมโชว์ครับ
อ๋อ
อ้า ว
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย
ก็เราดูเอากันครับ
อุ้ยแปลว่าชุดคือในคอนเสิร์ตนี้
อลังแน่นอน
มันจะต้อง
คือแบบเออ
มันจะต้องแบบมีเยอะมากแน่นอนใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่บอก
แบบ
เออ
งั้นคณะตอนนี้ขอคาถากดบัตรก่อน
กระทากบาท
เออจะให้ได้ก่อน
โอ้ยพี่ยังไงอะ
เออ
เออก็คนที่ดูมิวสิกวิดีโอแล้วรอด ก็ขอให้กดบัตรได้นะ
เฮ้ย ถ้าดูแล้วมันจะไม่รอดเหรอ
ทำไม เอ็ม วี ถึงจะดูเราไม่รอด
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมผมไม่โอเค
โอ้
แบม
ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้ ผมเดาไม่ถูกจริง ๆ ครับผม
เออ
ซึ่งผมให้คือทุกคนเนี่ยเอ่อเป็นคน เอ่อ ประมวลแล้วกันครับว่า มิวสิกวิดีโอมันดีหรือไม่ดียังไง
เออ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ก็รอดูพร้อมกันใช่ไหมคะเออ
อีกสิบห้านาทีแล้วป่ะ
โอเค
อ่าโอเค
โอเค ก็เดี๋ยว
ขอบคุณนะคะ
ผมจะเปิดข้างในพร้อมกันนะ
อ่าโอเคครับแบมขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณพี่แบ
ครับ
ค่ะพี่แบมขอบคุณค่
ม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ร่วมช่วง Red Carpet สุดพิเศษลำดับต่อไปนะขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่ฮอลล์ของงานแบมแบม HOMECOMING Party นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปสนุกสนานกันต่อกับด้านในนะครับเรียนเชิญเข้าด้านในได้เลยนะครับอีเวนต์ของเรากับ HOMECOMING Party กำลังจะเริ่มแล้วในอีกไม่ช้านี้ครับแล้วเจอกันด้านในครับ
อ่าอ่า แบมถ่ายรูป อ่าแบมถ่ายรูปก่อน ไม่แบมระวังลูก แบมหันไปฝั่งโน้น แบมฝั่งโน้นด้วยแบมฝั่งโน้น
พี่แบมพี่แบมคะตรงกลางหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ